หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ จำได้ไหมครับที่บอสตั้มเขาได้ระบาย ในพื้นที่ส่วนตัวนะครับ คำว่าโกงฟังแล้วยิ่งเจ็บใจนะครับ ประเด็นตรงนี้คือเราเนี่ยเข้าใจแล้วเราก็เห็นใจ อดีตบอสตั้มนะ แต่คำที่สะดุดก็คือ ทุกอย่างผมสองคนสู้มากับมือ แต่มีมือที่สามมาดิ มาชุบมือเปิบ ส่งเสริมให้กันมีชู้เพื่อแยกผัวเมียออกจากกัน และเขาก็เข้ามายึดครองทุกอย่าง ก็เพื่อเป็นประโยชน์ ให้กับตัวเขาเอง มาวิเคราะห์กันนะครับ เข้าใจไหมคำว่า คือคนไม่ไหวแล้วอ่ะ แกคงจะอัดอั้นมานานเนาะในเรื่องของ ความเจ็บปวดในครั้งนี้นะครับ เรื่องของการ ถูกโกง โดยที่เราก็ไม่รู้สาเหตุว่า สิ่งที่ คุณตั้มพิรุณกร ได้ระบายออกมาผ่านสื่อเนี่ย เขาพูดชี้ชัดว่าเป็นใครนะครับ เราก็ไม่รู้ เพราะมันคลุมเครือมากๆนะ แต่ไอ้คำว่า มีคนคนหนึ่ง สนับสนุนให้มีชู้ให้ผัวเมียเลิกกัน นะครับ อันนี้คือน่าสนใจนะ น่าสนใจมากๆครับกับประเด็นนี้นะ เพราะว่าถ้าคุณตั้มพิรุณกร ไม่เหลืออดจริงๆ คงไม่มาระบายแบบนี้ เพราะว่าเรา ไม่เคยเห็นคุณตั้มเวอร์ชันนี้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือเราอยากเป็นกำลังใจให้กับคุณตั้มพิรุณกรมากๆ ซึ่งคนที่โดนแบบนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ บอกเลยว่าเจ็บมากๆครับ ทั้งโกงนะครับ แล้วก็ทั้งโดนแบบโอ้โหแบบเหมือนกับ ให้แฟนไปมีชู้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม คือลองคิดตามนะ FC เนี่ยเขาก็เสียงแตกเป็นสองฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองว่า อีกวงหนึ่งเนี่ยเขาก็อยู่กับปัจจุบันเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังเป็นอย่างไรนะครับ และเราก็ไม่มีทางรู้เลย นะ เราได้แต่วิเคราะห์ได้แต่คิดเองเออเองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราก็อยากให้ทุกๆท่านเนี่ย พยายาม move on ออกจากสิ่งเหล่านี้ เพราะว่า เราอยากจะให้ คนที่ติดตามแล้วก็ FC ของ บอสตัมนะครับ รอให้ทางเจ้าตัวเนี่ยออกมาแถลงการดีกว่านะครับ แล้วก็รอให้เป็นเรื่องของเขาในการจัดการดีกว่า ก็คือเรื่องส่วนตัวของเขาอะแหละนะ เราก็มีหน้าที่เป็นสื่อที่จะสามารถวิเคราะห์วิจารณ์ได้นะ ในกรณีที่เราจะวิจารณ์เนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะมีขอบเขตนิดนึงนะครับ แต่เราสงสัยได้นะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าแอดดิวเชื่อว่าทุกคนเขาก็สงสัยนะครับ ว่าคนที่เป็นบุคคลที่ 3 ที่ยุแยงให้มีชู้นะครับ ให้ผัวเมียเขาแตกแยกกัน แล้วก็เอาผลประโยชน์เป็นของตัวเองเนี่ยเขาคือใคร เนี่ยแหละคือจุดที่ทุกคนอยากรู้และสนใจ แต่อดีตบอสตั้มก็ไม่พูดเคลียร์ใจนะครับทำให้คนสงสัยแล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมา คือทางอดีตบอสตั้มเนี่ยคือจุดประเด็นขึ้นมาเองอ่ะแล้วทำให้คนสงสัย มันก็เลยเกิดดราม่านะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทำให้เรา FC เนี่ยคุยกัน แล้วก็บางคนก็ทะเลาะกันนะ แบ่งเป็นพรรคเป็นพวก แบ่งเป็นสองฝ่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะพูดตามความเป็นจริง แล้วก็มาวิเคราะห์ในสิ่งที่เราเห็นว่าสังคมในเรื่องของโซเชียลนะครับ ในเรื่องของการที่มีแพลตฟอร์มส่วนตัวเนี่ย บางครั้งมันเป็นดาบสองคมเนาะเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องมีสติ แต่ในเมื่อมีสติแล้วเลือกที่จะระบายลงในพื้นที่ส่วนตัว ยิ่งเราเป็นคนของสาธารณชนเนี่ย ยิ่งต้องไตร่ตรองให้ดี แต่ผมก็เชื่อว่าบอสตั้มเนี่ยเขาก็คงจะไตร่ตรองมาดีแล้วล่ะนะครับ ถ้าไม่จริงเขาคงไม่มาระบายแบบนี้นะ เพราะว่าเราก็เชื่อใจเขาส่วนหนึ่งนะในเรื่องของการที่ชีวิตของเขาเนี่ยเขาคงไม่เอามาแลกกับเรื่องอะไรแบบนี้หรอกนะครับ ถ้ามันไม่ร้ายแรงจริง ๆ หรือมันเป็นการโกง หรือถูกกระทำอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งการที่ใครโดนแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเจ็บเจ็บมากๆนะ และยิ่งเป็นเรื่องของการมีชู้เนี่ย มันยิ่งเจ็บเข้าไปอีก แล้วก็โกงอีก แล้วก็ผลประโยชน์อีก มันเจ็บยิ่งกว่าเจ็บครับ การระบายคือสิ่งที่ดีที่สุด ฉะนั้นก็ให้กำลังใจคุณตั้มละกันนะครับ แล้วก็อย่าเอาไปโยงกัน เพราะว่าความเป็นจริงยังไม่รู้อะไรกันนะ เอามาเคลียร์ให้ฟังกันละกัน สุดท้ายท้ายสุดขอให้พี่น้องทุกคนนะครับพี่รักแฟนเพลง เวลาจะเสพข่าวนะครับ ก็มีสตินิดนึงนะ แล้วก็พยายามตีข่าวให้แตก แล้วก็เห็นใจศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นคุณตั้มนะครับ หรือจะเป็นหมอลำวงอื่น ๆ วงอะไรก็แล้วแต่นะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างคือธุรกิจครับ มันผิดพลาดกันได้ มันอาจจะมีการแก้ไขในเบื้องหลังหรืออย่างไรก็อยู่ที่ตัวเขาละกันนะครับ วันนี้เราก็ให้กำลังใจให้พลังบวกกันไปนะ ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ